มีอินทรีย์วัตถุด้วยนะครับผมแกลบดำ1ส่วนนะครับแล้วก็ขุยมะพร้าวอีก1ส่วนนะครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ดินโป่งนะครับผมก็มีอยู่3อย่างนะครับแล้วก็มีเสริมเข้ามาอย่างที่4ก็ส่วนเมล็ดมะละกอนะครับที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นพันธุ์แขกนวลศรีสะเกษนะครับผมกับ พันธุ์ เขาเรียกว่าพันธุ์ ฮอลแลนด์ศรีสะเกษเขาเรียกว่าดินที่ไม่มี
นะครับ
แกลบดำกับขุยมะพร้าว ก็อยากแนะนำให้รดทุกวันนะครับเพราะว่าผมผสมแกลบดำกับขุยมะพร้าวลงไปเนี่ยเขาจะมีความชุ่มความชื้นอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ไว้ในกลางแดดนะครับเอาไว้ในร่มแดดลำไรลำไรเราสามารถที่จะรดวันเว้นวันได้นะครับเดี๋ยว สวัสดีครับสวนยายหนูอินเตอร์นะครับวันนี้จะมาแบ่งปันนะครับวิธีการเพาะ เมล็ดมะละกอนะครับผมก็ หลายๆคนนะครับมีวัสดุไม่เหมือนกันหลายๆคนมีแต่ละพื้นที่มี ถุงถาดไม่เหมือนกันนะครับแต่การเพาะมะละกอไม่ได้ยุ่งยากนะครับไม่ได้ยุ่งยาก บางทีนะครับผมบางทีผมเองก็ใช้ถุงนะครับ แบบนี้นะครับถุงไม่ใหญ่นะครับเป็นดินทั่วไปนะครับดินทั่วไปเป็นดินแดงดินภูเขาไฟนะครับก็แค่เจาะถุงนะครับหรือ ปาดตรงก้นตรงนี้ก็ได้นะครับก็สามารถเพาะได้นะครับตัวนี้คือตัวอย่างนะครับ บางคนนะครับผมก็มีถุงดำนะครับก็จะเป็นถุงดำแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเพาะได้นะครับถุงดำ หรือบางคนนะครับ ชอบ ง่ายๆแบบผม <laughs> ใช้แก้วน้ำนะครับผมใช้แก้วน้ำแล้วก็ ปาดรูเล็กๆด้านล่างนะครับ2รูแล้วก็ใส่ดินปลูกลงไปนะครับก็สามารถเพาะ ต้นไม้ต้นกล้าได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ใช้แล้วนะครับสามารถที่จะ นำกลับมาใช้ใหม่ได้หลายรอบนะครับตัวนี้เป็นแก้วนะครับ ซื้อมาแบบเป็นแพ็คนะครับ แล้วก็ วิธีการ เตรียมดินนะครับจริงๆแล้วไม่ยากนะครับที่บ้านเนี่ยปลูกมะละกอพันธุ์แขกนวลศรีสะเกษนะครับเป็นสายพันธุ์ที่เราปลูกมา เกือบ30 ปีแล้วนะครับเป็นสายพันธุ์ จากรุ่นลูกนะครับจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกนะครับก็ สืบทอดกันมาหลายปีนะครับที่บ้านเองก็จะทำเยอะหน่อยนะครับปลูกทุเรียนแล้วก็ปลูกมะละกอแซมในร่องทุเรียนประมาณ10 ไร่ วิธีการปลูกจริงๆแล้วที่บ้านไม่ได้ผสมดินแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับเป็นใช้ดินทั่วไปนะครับใช้ดิน ขุดขึ้นมาแล้วก็ เพาะเลยนะครับเพาะเลยก็ขึ้นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะครับขอแค่เวลาที่เราเพาะถุงเนี่ยนะครับเพาะถุงแล้วเวลาที่เราวางไว้เนี่ยขอให้มีเขาเรียกว่าแดดลำไรลำไรนะครับหรือมีสแลนนะครับ มุงไว้ด้านบนก็ดีหรือจะเป็น ผมเอามาแอบไว้ตรงมุมข้างบ้านนะครับก็มีแดดส่องบ้างนะครับแต่ส่องวันละประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่ว่าเอาไว้ในร่มไม่ให้โดนแดดเลยก็ไม่ได้นะครับผมส่วน ดินนะครับ ที่ผมใช้นะครับ จริงๆแล้วการเพาะกล้ามะละกอนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายหรอกแต่ผมทำให้แบบ ให้เป็นภาพรวมๆนะครับว่าดินที่ผมใช้ที่ผสมเนี่ยสามารถที่จะไปเพาะปลูกต้นกล้าอะไรได้ทุกๆอย่างนะครับเป็นการแบ่งปันนะครับแบ่งปันแชร์นะครับวิธีการที่ทางสวนทำนะครับจะเพาะต้นไม้เพาะไผ่นะครับไผ่สร้างมนไผ่กิมซุงนะครับหรือเป็นมันเบอรี่นะครับ6สายพันธุ์7สายพันธุ์นะครับลูกยาวลูกใหญ่ลูกสั้น ก็ใช้สูตรเดียวกันนะครับสูตรเดียวกันทั้งหมดเลย ก็คืออย่างแรกก็คือดินนะครับที่นี่เป็นดินภูเขาไฟนะครับที่นี่เป็นดินภูเขาไฟเขาเรียกว่าเป็นดินแดงนะครับอยู่อำเภอกันทรลักษ์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่นี่จะรู้จักกันในเรื่องของ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ แล้ว ใช้1ส่วนนะครับประมาณ1ส่วนนี้ผมใช้ประมาณอันนี้ คูถังนี้นะครับผมคูถังนี้นะครับนี่คือ1ส่วนผมเอาดิน1ส่วนนะครับดิน1ส่วนแล้วก็ แกบดำนะครับแกบดำ1ส่วนแกบดำนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ การเพิ่มแร่ธาตุอาหารนะครับเรามีอินทรีย์วัตถุด้วยนะครับผมแกบดำ1ส่วนนะครับแล้วก็ขุยมะพร้าวอีก1ส่วนนะครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ดินโป่งนะครับผมก็มีอยู่3อย่างนะครับแล้วก็มีเสริมเข้ามาอย่างที่4ก็คือ เป็นเขาเรียกว่า มูลค้างคาวนะครับมูลค้างคาวแห้งนะครับที่เขาขายกันทั่วไปตามท้องตลาดนะครับถุงละ35 บาทนะครับถุงหนึ่งประมาณ1กิโล นะครับก็เอามาใส่ประมาณสัก ครึ่งถุงก็พอนะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมอยู่ในนั้นครบหมดนะครับแล้วก็เอามาลงนะครับผสมกับดินด้วยนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับหรือใครหาขี้ค้างคาวไม่ได้ก็สามารถใช้มูลไส้เดือนได้นะครับ1กิโลก็ถุงประมาณสัก35 บาทเหมือนกันนะครับก็ใส่ลงไปเล็กน้อยสักครึ่ง ถุงนะครับใส่ไปพอประมาณเล็กน้อยไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ก็เพราะว่าเขาเป็นเมล็ดนะครับที่ต้นเล็กเขาไม่ต้องการที่สารอาหารที่เยอะมากมายนักแต่ อยากให้ครบนะครับอยากให้ครบเพื่อที่จะเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงนะครับเวลาเราปลูกเราก็ถ้าแข็งแรงตั้งแต่ตอนเล็กๆเนี่ยก็ต้นกล้าก็มีภูมิคุ้มกันนะครับภูมิต้านทานนะครับเหมือนกับเราฉีดวัคซีนนะครับถ้าสมบูรณ์ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยปัญหาที่โตมาก็เรื่องโรคภัยก็น้อยลงนะครับ ถ้าเราผสมดินแบบนี้นะครับผม ใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับใช้ได้ทุกอย่างถ้าใช้ไม่หมดก็สามารถที่จะแพ็คนะครับแพ็คถุงแบบนี้นะครับทางสวนจะทำไว้เป็นแบบนี้นะครับถุงประมาณ2กิโลแพ็คเก็บไว้อยู่กับเราได้นานครับเราจะเอามาใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมก็เป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรามาแบ่งปันส่วนวิธีการเพาะนะครับมะละกอเพราะว่าทางสวนเนี่ย ได้มีการแบ่งปันมะละกอ นะครับของคนที่สนใจไปเยอะพอสมควรนะครับผมหลายคนเองยังไม่รู้วิธีการเพาะที่ถูกต้องนะครับก็ ส่วนที่ผมใช้นะครับหลักๆก็จะเป็นถุงนั่นแหละแต่วันนี้ผมจะมาใช้นะครับเป็นถาดนะครับใช้เป็นถาด ใช้เป็นถาด แบบสำเร็จรูปนะครับดูแล้ว ง่ายแล้วก็เร็วนะครับซื้อมาถาดหนึ่งก็ประมาณ40 บาทนะครับก็แข็งหนานะครับแล้วก็ สามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับหลายรอบนะครับผมจะเป็นลักษณะเดียวกันแบบนี้นะ <laughs> สำหรับคนขี้เกียจ <laughs> นะครับผมก็ เอาที่เราสะดวกดีกว่านะครับเอาที่เราสะดวกเรามีถุงเรามีถาดอะไรก็ได้นะครับแต่การเพาะมะละกอแนะนำอย่างหนึ่งว่าขอให้เป็นถาดใหญ่นะครับให้หลุมใหญ่ใหญ่ที่สุดยิ่งดีนะครับผมเพราะว่าต้นกล้าเราต้องเลี้ยงไว้อยู่ประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนถึงจะ สามารถที่จะลงหลุมได้นะครับผมวิธีการก็ไม่ยากครับไม่ยาก ก็เอาดินใส่เลยครับ นี่ ดินใส่เลย นี่ ใส่ให้เต็มนะครับเดี๋ยวใส่ให้เต็มทุกหลุมไม่ต้องยัดนะครับไม่ต้องกระแทกไม่ต้อง เขาเรียกว่าบีบดินลงไปนะครับเพราะว่าดินตรงนี้เขามีขุยมะพร้าวเขาโป่งอยู่แล้วนะครับ ก็เอาแค่โรยๆนะครับให้เต็มหลุมก็พอนะครับแล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยนะครับ ปาดนะครับให้ ดินเขาเสมอกันทุกหลุมนะครับ เสมอกันทุกหลุมแบบนี้นะครับไม่ต้องกดนะครับไม่ต้องกด ไม่ต้องใช้แรงกดอะไรเลยนะครับนี่เอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมเองก็จะกระแทกนะครับลงกับพื้นนะครับ แบบนี้นะครับ จริงๆต้องใช้กับพื้นปูนนะครับ สักครู่หนึ่ง พอกระแทกลงแบบนี้แล้วนะครับ ระดับ เขาเนี่ยจะยุบตัวลงนะครับยุบตัวลงประมาณสัก1เซนได้นะครับดูรวมๆประมาณ1เซนอันไหนไม่ถึงก็ประมาณใส่ดินลงไปเพิ่มเติมก็ได้นะครับส่วนเมล็ดมะละกอนะครับที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นพันธุ์แขกนวลศรีสะเกษนะครับผมกับ พันธุ์ เขาเรียกว่าพันธุ์ฮอลแลนด์ศรีสะเกษนะครับ ก็หลายคน ถามว่า 2 พันธุ์นี้แตกต่างกันยังไงกินสุกได้ไหมนะครับก็ตอบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าพันธุ์แขกนวลศรีสะเกษเนี่ย ใช้ตำส้มตำนะครับลูกใหญ่ยาวดกนะครับ แล้วก็กรอบตำส้มตำนี้จะกรอบแต่ถ้าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับถ้า ลูกห่ามๆมีสีเหลือง นะครับ ปนเขียวเนี่ยนะครับถ้าแต้มเนี่ยเขาเรียกว่าลูกแต้มเนี่ย เขาจะกรอบนะครับเขาจะกรอบแล้วเขาจะมีความหวานเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าให้สุกเหลืองเหลืองมากเหมือนในรูปเนี่ย เหลืองมากเนี่ยมันก็จะทำให้เนื้อเขานี่เละนะครับแล้วก็ ความหวานก็ไม่มากนะครับแต่ถ้าเทียบกับฮอลแลนด์นะครับฮอลแลนด์ที่ปลูกเนี่ย ต่อให้เขาสุกนะครับเขาเองก็มีความหวานนะครับเนื้อก็ไม่เละสามารถที่จะ สุกเก็บไว้ได้นานนะครับแล้วก็แช่ตู้เย็นอะไรต่างๆก็ความหวานเขาจะเยอะกว่าพันธุ์แขกนวลนะครับ เนื้อเขาจะแน่นกว่าเนื้อเขาจะเยอะกว่าสีเขาจะ สีส้มน่าทานกว่าสายพันธุ์ แขกนวลนะครับถ้าใครทานสุกก็แนะนำให้ปลูกฮอลแลนด์ถ้าใครชอบตำส้มตำลูกใหญ่ๆฝากญาติฝาก พี่น้องก็แนะนำ แขกนวลศรีสะเกษนะครับแล้วก็เรื่องตลาดไม่ต้องพูดถึงนะครับร้านไหนมีส้มตำร้านนั้นก็ต้องมีมะละกอแขกนวลแน่นอนนะครับผมก็ ขั้นตอนปลูกไม่ยากครับผมเราเอาเมล็ดมานะครับ ประมาณสัก หลุมหนึ่งประมาณสัก 4 5 6 6 ถึง 8 เมล็ดนะครับที่ใช้คนที่ปลูก มะละกอเป็น10 ไร่เนี่ยเขาจะใช้ประมาณนี้6 ถึง 8 เมล็ดนะครับ แล้วก็เอาสมมุติว่าผมเอาเมล็ดเนี่ย โรยทั่วหมดแล้วนะครับก็เอาดินกลบนะครับ เอาดินกลบ เล็กน้อยแค่นั้นเองนะครับผม ก็รดน้ำนะครับ ถ้าผสมดินแบบนี้รดน้ำวันเว้นวันได้แต่ถ้าดินที่ไม่มี เขาเรียกว่าดินที่ไม่มี แกบดำกับขุยมะพร้าว ก็อยากแนะนำให้รดทุกวันนะครับเพราะว่าผมผสมแกบดำกับขุยมะพร้าวลงไปเนี่ยเขาจะมีความชุ่มความชื้นอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ไว้ในกลางแดดนะครับเอาไว้ในร่มแดดลำไรลำไรเราสามารถที่จะลดวันเว้นวันได้นะครับเดี๋ยว ยังไงก็ อีกฮอลแลนด์สายพันธุ์หนึ่งก็เพาะเหมือนกันนะครับใช้วิธีเดียวกันเลยนะครับผมใช้วิธีเดียวกันเลยก็ไม่ยากนะครับผมไม่ยาก แล้วก็มี ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ทางเพจหรือทางช่อง YouTube นะครับผมเกษตรผสมผสานนะครับสวนยายหนูอินเตอร์นะครับวันนี้เราเองก็มาแบ่งปันในเรื่องของการดูแลนะครับเมล็ดนะครับปลูกเมล็ดเพาะเมล็ดนะครับประมาณเท่านี้นะครับส่วนเรื่องการเอาวิธีการปลูกเดี๋ยวพูดไปเลยแล้วกันวิธีการปลูกพอต้นกล้าได้ประมาณ1เดือนนะครับต้นกล้าได้ประมาณ1เดือนเขาจะสูงนะครับสูงกว่านี้แล้วนะครับสูงกว่านี้ประมาณสัก 10 เซนนะครับผมประมาณนี้ประมาณคืบหนึ่งนะครับ เราเองก็ ต้องเอาลงหลุมแบบก็ไม่ขุดยากครับก็ขุด เจาะลงไปสัก ประมาณ 10-15 เซนนะครับความลึก ใครพื้นที่ไหนมีเชื้อราก็แนะนำให้รองพื้นด้วยปูนขาวนะครับ พื้นที่ไหนที่มีน้ำขังนะครับก็แนะนำให้ยกร่องสูงนะครับมะละกอเขาชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ ถ้าแฉะขึ้นมามีน้ำขังขึ้นมาระบบรากเขาเน่านะครับ ยืนต้นตายได้เลยนะครับใบเหลืองยืนต้นตายได้นะครับ ก็วิธีการปลูกก็ไม่ยากนะครับส่วนใครที่จะรองพื้นนะครับ ถ้าจะรองพื้นใช้ปุ๋ยนะครับก็แนะนำเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับเป็นเม็ดนะครับหรือใครจะใช้ปุ๋ย15 15อะไรก็ได้นะครับผม ใส่นิดเดียวนะครับประมาณสักครึ่งช้อนชา ครึ่งช้อนแกงนะครับเอาดินลงไปในไอ้ขุดหลุมเรียบร้อยแล้วเอาดิน นะครับเอาปุ๋ยใส่ไปแล้วก็เอาดินกบปุ๋ยด้วยนะครับเอาดินกบปุ๋ยประมาณสัก นิ้วหนึ่งนะครับไม่ให้รากเขาโดนปุ๋ยเต็ม เต็มนะครับถ้าโดนเต็มๆคือปุ๋ยเคมีเนาะบางทีต้นไม้มันยังเล็กอยู่มันก็ ไม่อยากรับสารอาหารอะไรที่เยอะมากมายขนาดนั้นแต่ถ้าเอาดินกบแล้วก็ แกะถุงออกนะครับ แกะถุงออกแล้วก็เอาลงปลูกเวลาต้นไม้เขาตั้งหลักได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งรากเขาสามารถที่จะหยั่งลงไปด้านล่างแล้วสามารถที่จะเจออาหารสามารถที่จะเจอ ไนโตรเจนนะครับฟอสฟอรัสนะครับโพแทสเซียมก็สามารถที่จะเติบโตได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ทางสวนแนะนำเป็นอินทรีย์เคมีนะครับจะเป็นสูตร 12 3 3 หรือเป็นปุ๋ยอะไรที่หนักไนโตรเจนหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมก็ ปลูกแล้วก็วิธีการดูแลขั้นต้นต่อไปก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าสูตรช่วงแรกๆก็จะเป็นสูตรหนักไนโตรเจนหน่อยนะครับ ระยะติดดอกระยะติดผลก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับผมระยะ บำรุงผลก็เป็นอีกสูตรหนึ่งก็เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องนั้นอีกทีหนึ่งแต่วิธีการเพาะมะละกอนะครับไม่ยากนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับแล้วก็ใครได้ผลยังไงนะครับก็ คอมเมนต์นะครับส่งรูปส่ง รีวิวนะครับมาให้ทางสวนดูด้วยก็ได้นะครับผมก็ยังไงวันนี้นะครับผมก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับมีอะไรมา แบ่งปันนะครับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการทำเกษตรนะครับยังไงก็ จะมาลงไว้ในช่องนะครับฝากกด ไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ